โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจัดกิจกรรมเทิดทูนพระคุณแม่ เช้าวันที่ 8 สิงหาคม 2557 ที่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรได้จัดกิจกรรมงานวันแม่ โดยนายปรีชาเลิกหลายรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธาน โดยกิจกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา 8:30 น.ได้มีพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและพิธีสงฆ์จากนั้นเวลา 9 นาฬิกาประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายเครื่องราชสักการะแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหาคม 2557 และนำกล่าวคำถวายพระพร และร่วมกันร้องเพลงสดุดีมหาราชาและเพลงสรรเสริญพระบารมี จากนั้นจึงเข้าสู่ช่วงกิจกรรมการเทิดทูนพระคุณแม่ กิจกรรมเทิดทูนพระคุณแม่จัดขึ้นโดยมุ่งหวัง ปลูกฝังให้เด็กๆระลึกถึงพระคุณของแม่ผู้ให้กำเนิด และการเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ ต้องการให้เด็กปฏิบัติตนเป็นคนดีของพ่อแม่และครอบครัว และเพื่อปลูกฝังความกตัญญูกตเวที รวมทั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กได้ตระหนักถึงความสำคัญของพระคุณแม่และเสริมสร้างความรักความผูกพันในครอบครัวค่ะ